มีโมเมนต์ชวนจิ้นแน็กเก๋ไก๋ควงคู่ไปโยนโบลิ่งกันน่ารักทำเอาแฟนคลับเชียร์ให้กลับมาคุยกัน ล่าสุดแน็กตอบสเตตัสหัวใจสำหรับเก๋ไก๋ตอนนี้เป็นอะไรกัน ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกิ๊กกักกันมาแล้วสำหรับยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐิชา กับนักแสดงหนุ่มสายติดแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ฝ่ายชายตามจีบในช่วงที่ฝ่ายหญิงเพิ่งโสด แต่สุดท้ายก็เลิกจีบไปเพราะเจอแฟนคลับฝ่ายหญิงไม่ปลื้มและถล่มหนักเลยทีเดียว ขณะที่เก๋ไก๋เผยเหตุผลในการเลิกคุยกันว่าเพราะบางวันคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนั่นเองแน็กเก๋ไก๋กับโมเมนต์ชวนโยนโบลิ่งแต่งานนี้ดูเหมือนจะมีโมเมนต์มาให้กองเชียร์ของคู่นี้ได้ฟินจิกหมอนกันถั่วหน้าเมื่อสาวเก๋ไก๋ ได้โพสต์คลิปที่ชวนหนุ่มแน็กไปโยนโบลิ่งลงติ๊กต็อกพร้อมระบุแคปชั่นว่าชวนบีบอ มาสอนเล่นโบลิ่งบีบอบอกไม่ได้เล่นมาเกือบ 20 ปี แต่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมณัฐิชาลีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบลิ่งกันครั้งแรก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคารวะท่านจารย์รีวิวตัวจริงนิ่งกว่าในติ๊กต็อก555 ด้านแน็กก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ไม่รู้ตัวเลย FC เบ๋ไบน่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับ โดยเก๋ไก๋ได้คอมเมนต์ขำๆกลับไปว่าจะรู้ตัวไปทำไมแค่รู้ใจก็พอพานออ่าง555อะไรอ่ะ นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ฝ่ายหญิงโทรหาฝ่ายชายอีกด้วยทำเอาเหล่า FC จิ้นหนัก เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งและลุ้นว่าตอนนี้แน็กเก๋ไก๋อยู่ในสถานะไหนกันแน่ แน็กชาลีเคลียร์สถานะเก๋ไก๋ ล่าสุดหนุ่มแน็กถูกถามถึงสถานะความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋ในรายการแฉงานนี้มดดำคชาภาจี้หนัก อยากรู้ว่าทั้งคู่สนิทสนมกันขนาดไหนซึ่งเจ้าตัวตอบตรงๆเลยว่าวันนั้นเขาชวนไปโยนโบลิ่งด้วย เราก็รีบไปเลยโหเขาเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลยครับเรียกว่าแฟนได้ไหมยังจริงๆเราไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะด้วยความที่ทำงานชอบคิดงานเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คุยกันทุกวัน